สวัสดีครับ มาพบกับผมพิทักษ์ตีเหล็กอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาพบกับสมุนไพรที่เห็นกันบ่อยเป็นไม้ประดับดอกสวยนะครับ ใช้ทำขนมเยอะแยะเลยนะครับ สีสวยชื่อว่าดอกอัญชัน ก็คือที่มาที่ไปของตัวดอกอัญชันเองนี่นะครับ ก็คือมีถิ่นกำเนิดนะครับในแถบเอเชียนะครับ แล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ไปทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาอเมริกานะครับ หรือแม้กระทั่งแถวละตินอเมริกา ประเทศจีนก็ใช้ แล้วก็อินโดนีเซียเองนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ลินเนียสนะครับเก็บตัวอย่างพืชพันธุ์นะครับที่เทอร์นาเต้นะครับในวัฒนธรรมการใช้ของอัญชันเนี่ยมันมีที่ชัดเจนนะครับก็คือมันจะมีสีม่วง สีฟ้า แล้วก็มีสีขาว ซึ่งมันมีการใช้หรือมีการค้นพบเรื่องของฟอสซิลอะไรอย่างนี้นะครับหรือขุดค้นพบเนี่ยเมื่อ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชอายุนานมากนะครับเพราะนั้นก็คือในเรื่องนี้นะครับมีการบันทึกมากมายในเรื่องของการใช้ประโยชน์ กินแล้วกินเกสรมันจะมีพิษมีโทษไหมอะไรอย่างนี้นะครับพูดได้เลยนะครับพูดได้เต็มปากเลยว่าอัญชันเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากนะครับกินไปก็ไม่ได้เกิดอันตรายหรือเกิดโทษอะไรนะครับก็จะมีบ้างอย่างเช่น ถ้ากินเกินบางคนอาจจะความดันต่ำนะครับหรือบางคนอาจจะมีอาการวิงเวียนเวียนหัวนิดหน่อยแต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับสู่ปกตินะครับไม่ได้มีโทษไม่ได้มีอันตรายกับตับกับไตอย่างที่ใครเขาว่าแถบเอเชียเองเนี่ยมีการใช้นะครับตั้งแต่คือมีบันทึกที่ครั้งแรกเลยก็คือของอินเดีย อินเดียเนี่ยจะใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรหรือยาบำรุงเส้นประสาทใช้ในเรื่องของบำรุงสมองในคนที่สุขภาพดี การเรียนรู้การจดจำมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าเรื่องของวิตกกังวล คนที่ตื่นเต้นง่ายนะครับตัวอัญชันเนี่ยจะมีสรรพคุณลดความเครียดโดยตรง แล้วก็ลดความวิตกกังวล ช่วยในเรื่องของทำให้ลดอาการตื่นเต้น อันนี้คือเป็นศาสตร์ของอายุรเวทของอินเดีย ที่มาที่ไปของชื่อนะครับที่ชื่อวิทยาศาสตร์ของอัญชันก็คือว่า Cristaria ternatea แปลโดยตรงจากลักษณะของดอกตัวอัญชันเองเนี่ยแปลจากคำภาษาอังกฤษที่ตรงกับภาษาอังกฤษว่า clitoris แล้วถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยมันจะเหมือนอวัยวะเพศหญิงเลยนะเพราะนั้นคือเป็นที่มานะครับไม่ต้องสงสัย เพราะนั้นก็คือมันจึงเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ทั่วโลกนิยมใช้ในการดูแลสุขภาพของผู้หญิงนะครับที่สำคัญ โดยที่เห็นชัดเจนก็คือในศาสตร์ของแพทย์แผนจีน ใช้ในการดูแลเรื่องของประจำเดือนของผู้หญิง ใช้เรื่องของกระตุ้นให้มดลูกมันบีบตัวหรือทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับช่วยให้กระตุ้นการตกไข่นะครับแล้วก็ในของอเมริกาเองเนี่ยเขาจะใช้รากของตัวอัญชันนะครับในการต้มลดอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมามากผิดปกติ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับอันนี้ก็คือใช้โดยตรง ส่วนในของอินเดียเองนะครับก็ใช้ทั้งบุรุษและสตรีนะครับเรื่องของบำรุงความจำนะครับอันนี้ก็ใช้กันเยอะ นอกจากนี้แล้วคือบ้านเราอาจจะมีอย่างเช่น ขนมชั้นใช่ไหมครับที่สีม่วง หรือขนม บุหลันด้านเมฆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นสีม่วงแพทย์แผนไทยที่ใช้ก็คือในเรื่องของกระตุ้นการงอกของเส้นผมแล้วก็ลดปัญหาเรื่องผมหงอกแล้วมีคนถามต่อไปว่าตัวดอกอัญชันสีขาวกับสีม่วงหรือสีอื่นๆเนี่ยตัวไหนมันมีประสิทธิภาพในเรื่องของการรักษามากกว่ากันอันนี้นะครับมีการทดลองและมีหลักฐานในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับยืนยันว่าตัวอัญชันดอกสีขาวมีสรรพคุณทางด้านยาสูงมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบของตาเรื่องของตาแห้งเขาจะใช้น้ำจากดอกแล้วก็รากนะครับคั้นแล้วก็ใช้หยอดหูก็ได้หยอดตาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือต้องใช้น้ำสะอาดหน่อยนะครับในเรื่องของการลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตาอักเสบตาแฉะตาแดงนะครับหรือมีปัญหาเรื่องเสียงหวีดในหูนะครับอันนี้ก็คือดอกอัญชันสีขาวจะมีสรรพคุณทางยาสูงกว่าสีอื่นๆนะครับส่วนสีม่วงสีฟ้าพวกเหล่านี้เนี่ยก็คือไปทำเป็นเครื่องดื่มหรือทำเครื่องของอาหารได้ค่อนข้างเยอะ ข้อควรระวังที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องใช้ยาประมาทก็คือในตัวของอัญชันเองเนี่ยสรรพคุณก็คือช่วยลดความหนืดของเลือดเพราะฉะนั้นคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่กินยาลดไขมันอยู่ต้องพึงระวังให้ดีนะครับเพราะมันจะไปเสริมฤทธิ์ยามากเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาเราก้มต่ำเกินไปในคนที่อย่างเช่นคนที่ผ่าตัดตาแล้วก้มต่ำๆเนี่ยครับเลือดมันอาจจะมาคั่งได้หรือคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดโดยเฉพาะวาฟารินนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับวาฟารินต้องระวังหรือหลีกเลี่ยงการทานดอกอัญชันในปริมาณที่มากหรือไม่ควรกินแทนน้ำบอกไว้เลยนะครับเพราะว่ามันลดความดันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เลือดมันอาจจะแบบเวลาชนกระแทกมีแผลเลือดจะหยุดช้าหรือว่าเลือดจะมาคั่งบริเวณนั้นทำให้เกิดรอยจ้ำได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับส่วนอื่นๆกินได้บ้างแต่ว่าต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับควรกินเป็นปริมาณที่เหมาะสมนะครับโดยปรึกษากับท่านผู้รู้ซะก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็สุขภาพที่ดีของท่านเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากฝากไว้แล้วก็ต้องพึงระมัดระวังเสมอไม่ว่าจะใช้สมุนไพรตัวไหนนะครับมากไปก็ไม่ดีนะน้อยไปก็ไม่ได้ผลนะเพราะฉะนั้นการกินเนี่ยจะต้องมีความเหมาะสมที่ลงตัวสำหรับแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อยากฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องอัญชันก็ฝากไว้ที่เท่านี้นะครับขอให้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณครับ